สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam นะครับ แวะผ่านมา ผ่านมาก็เลยแวะ โอ้ นั่นใครขับรถไถน่ะ เจ้ผึ้ง นี่ผมพามาชมที่สต็อกลูกรังของทีมงานหัวหน้าโจ้ยนะฮะ ของบริษัท ดูดิ สูงเท่านี้ไม่พอใจ จะเอาสูงขนาดไหน เจอลูกรังที่ไหนไม่ได้ ต้องเอามาสต็อกที่นี่ที่เดียว โอ้เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆ ตอนนี้รถผ่านไปผ่านมาอยู่ เดี๋ยวรอข้ามถนนก่อน ได้ข่าวว่าเจ้ผึ้งขับรถไถนะเดี๋ยวซูมก่อน นู่น ไม่กลัวตกหรือไง เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆเอา เดี๋ยวข้ามฝั่งก่อน อยู่ตรงนี้อันตรายอย่ารถชน <laughs> อ่ะ ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปข้างบนเลย หกล้อยังขึ้นได้ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องขึ้นได้เลย ดูบรรยากาศข้างบน โอ้โห งานนี้ ได้สองเด้งหรือเปล่า ฮะ เจ้ผึ้ง เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ดูสต็อกลูกรัง เจอลูกรังไม่ได้เอามาสต็อกที่ของเจ้าของครับ สูงขนาดนี้ ถ้าทำถนนนี่ผมว่าหมดทั้งอำเภอก็ยัง ไม่หมดนะ ถ้าได้งานทำถนนเนี่ย สูงจริงๆ สูงกว่าบ้านหลังคาบ้านเขาอีก เดี๋ยวไปดูฝีมือการขับรถไถของเจ้ผึ้งดีกว่า โอ้โหได้ข่าวว่าพัฒนาขึ้นนะ เจ๊เล่นอะไรให้ผมหวาดเสียวดิ ตกไปที่ทำไงอะหัวหน้าผมอะ ฮะ ถ้าตกไปจะทำยังไงเนี่ย สงสัยหัวหน้าต้องคิดใหม่แล้วมั้ง เอ้ย อย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึก ต้องออกห่างๆนะ สวัสดีครับ
มาเก็บข้าวหอยบ่
บอแมนผ่านมา นี่ดันดีๆนะ ดันไม่ดีตกลงไปหน้าขมำอีกไอ้ตกข้างหน้ายังพอได้อยู่ ไอ้ตกด้านข้างนี่โคตรสูงเลย วันนี้ เคยเห็นในรูปแบบ เคยเห็นในรูปแบบเป็นผู้หญิงที่โบกรถ แต่วันนี้ไม่เห็นในรูปแบบขับรถไถ รถบดเห็นมาแล้วโอ้โห นี่กะว่าจะขับทุกอย่างให้เป็นเลยไง จะแย่งอาชีพหัวหน้าโจ้ยไงอีกหน่อยก็ไปหัดขับแมคโคร วิ่งกี่คันเนี่ย อ้าวหลบมุมก่อนหลบมุมก่อน ตรงนี้ก็ดีนะ กันไว้ครับไม่ให้หกล้อ เข้ามาข้างๆเดี๋ยวเผื่อมันสไลด์พังขึ้นมาจะยุ่ง ตกภูเขามาจะลำบาก วิ่งกี่คันเนี่ย สองเหรอ
2 คันครึ่ง
เอาอีกครึ่งไปไหนอะ ฮะ
พออีกครึ่งก็ต้องขับรถหกล้อโอ้ขับแมคโครด้วยเนาะ
ใคร
คุณคงคอย
อ๋อนี่นะ
นั่นไงเขาก็จะสลับมาอย่างนี้แหละ
และเล็กอ่ะ
เล็กสุดยอดก็ทะเลทรายก็ปกติแต่วันนี้พอไอ้
ไอ้ต้า
ต้าก็ขับ ไอ้ใบเตยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ป๋าแกก็ต้องขุดสลับให้อย่างนี้น่ะ
อ๋อ
ท่านไปไหนก็มาทางนั้น
สรุปแล้วรถ3 คัน
รถสามคัน
4 คัน
แต่คนสองคน
เนี่ย
รถสามคันคนสองคนคนคนหนึ่งรถไถก็
รถ3 คัน
จะเป็น ฉีกตัวด้วยอันนี้ด้วยก็เอาไป
อ่ะเดี๋ยวมาดูรถหกล้อไต่ขึ้นดีกว่า โอ้โห ผมรู้เลยว่าใครขับ นี่ ผมเฮ้ย ดูดิขับซะซิ่งเลย ล็อกคงคอยผู้ขับเป็นใครไม่ได้นอกจากเทพบุตรฟันน้ำนมของผม หรืออีกอย่างหนึ่งคือเทพบุตรฟันหลอ เจ๊พึ่งยาให้เข้าไปลึกนะ คือหงายท้องเลยนะดูนะ คือไม่ปล่อยคาร์ดอ่ะ
โอ้ยเบิดแรงแล้ว อ้าว
วันนี้รับวันนี้ รถพร้อมแต่บุคลากรไม่พร้อมนี่เจ๊พึ่งทั้งโบกรถทั้งขับรถไถ
ไปเยอะ
ป๋าเย้ยเราก็ทั้งขับแมคโครทั้งขับหกล้อ สับไปสับมานี่แหละ เอาเข้าไป เอ๊แต่ลูกรังรอบนี้สวยนะ เนี่ยอย่างนี้หน่อยเขาเรียกว่าลูกรังนั่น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 จะหักขวามาทางนี้อีก ก็บอกแล้วบริษัทนี้มันติดเชื้อกันหมดไง เชื้อแกล้งคนเนี่ย อันเนี้ยนะน่าจะเป็นลูกรังหน่อย ก็ก่อนเอาอะไรมาก็ไม่รู้ คุณอาโจยบอกว่ามองให้เป็นลูกรังมันก็ลูกรังอ่ะมองไม่เป็นลูกรังมันก็ไม่ลูกรัง แต่อันเนี้ยผมมองยังไงมันก็ลูกรังแน่นอนนะ จะถมปิดไม่ได้นะต้องเว้นทางให้รถหกล้อวิ่งขึ้นนะนี่ ไต่เขาขึ้นมาเทลูกรัง โอ้โห อ่ะดันแบบนี้ ไม่ต้องให้มันสวยงามก็ได้ขอให้ดันแล้วล้มกองล้มกองก็พอ ก็ดีเหมือนกันมีลูกน้องแบบนี้ เป็นรถทุกอย่างเป็นทุกอย่างก็ดีไม่เปลืองดีฮะ ทั้งจดเที่ยว ทั้งโบกรถทั้งขับรถไถ โอ้โหวันนี้รับกี่ตำแหน่งเนี่ยค่าแรงเนี่ย2 เท่าหรือเปล่าอาเจพึ่งวันนี้รับค่าแรง2 เท่าหรือเปล่า มีการนะดันไม่ถึงยังมีดันต่ออีก อ่ะ พอ ดันให้มันพอให้ดินมัน แค่ล้มลูกลังล้มให้รถหกล้อถอยได้ก็พอแล้ว โอ้โหลูกลังนี่เยอะจริงๆ ทำถนนหมดอำเภอนี่จะหมดหรือเปล่าลูกลังอยู่นี่ สูงนี่ไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะ ความสูงอ่ะ นี่ จะสูงเท่าสายไฟ ด้านบนแล้ว สูงกว่าหลังคาบ้านเขาแล้วนี่ ผมละเสียวเสียวเสียวหน้าทิ่มจังเลย หน้ารถไถนะไม่ใช่หน้าคน อ่ะมาแล้วครับ คันนี้ ทะเลซ่าครับ น่าจะขับโดยเจ้าเล็กทะเลซ่า เดี๋ยวดู ไต่เขาขึ้นมาเทลูกรังฮะ นี่ ค่อยๆขึ้นมาครับวิ่งกันอยู่3 คันเนี่ยรถเจ้าของบริษัทอย่างเดียว มีการกระพริบไฟให้ต่างหาก อย่างว่าลูกรังมันแข็งสบายอยู่แล้ว จะมาหมดแรงตอนขึ้นเขาไม่ได้นะถอยหลังไปนี่เบรกไม่อยู่นี่โอ้โหสวย นู่นนู่นนู่นทางนู้นเขาโบกนะ ไม่ใช่ทางนี้ ลูกรังก็มีผสมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ไปนะแต่เป็นลูกรังล้วนๆเลยนะ ไม่ผสมดินเท่าไหร่ มีดินน้อยแต่มีลูกรังเยอะ ลูกรังเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อ่ะ นี่ยังดีนะวิ่ง3คัน ถ้าวิ่ง6คันนี่ผมว่าเจ้ผึ้งนี่คงดันไม่ทันแน่ <laughs> โอ้ได้ยินฝาท้ายกระทบหูแล้วเจ็บหูเลย อ่ะ เดี๋ยวดันต่อ เจ้ผึ้ง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ได้มาเห็นผู้หญิงขับรถไถในอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ